สำหรับตอนนี้อาตจจมาขอถวายพระพรพระมหาบุพิตในเรื่องของระอวิตกจริตกับโมหจริตสำหรับวิตกจริตและโมหจริตทั้งสองประการนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงแนะนำให้ใช้กรรมฐานข้อเดียวกันเป็นเครื่องระงับความฟุ้งซ่านและความไม่แน่นอนของจิต สำหรับเพื่อกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระวิชิตรมานทรงประทานให้เป็นเครื่องระงับและคู่ปรับเพืกรรมฐานคู่นี้หรือว่าอารมณ์แห่งวิตกจริตและโมหจริตก็ได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานตอนนี้อาตมาจะขอถวายพระกรในลักษณะของวิตกจริตและโมหจริตก่อนสำหรับวิตกแปะวัตึเมื่อคิด ไม่ตกลงใจมีอารมณ์ที่มีความไม่แน่นอนใจสำหรับโมหจริตก็มีความหลงเป็นปกติคนที่มีวิตกจริตกับโมหจริตทั้งสองรายการนี้มีอาการคล้ายคลึงกันทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นคนที่ตัดสินใจไม่ตกลงมีอารมณ์คิดอยู่เสมอหาความแน่นอนอะไรไม่ได้ แ้วไม่แน่นอนว่าจะคนตัดสินใจเป็นการใดถ้ามีใครมาบอกเหตุสำคัญหรือไม่สำคัญคนประโยชน์เที่ยพึงได้หรือไม่ได้ความไม่แน่ใจก็เกิดขึ้นกับบคุคคลประเภทนี้ลักษณะที่เห็นง่ายๆคนที่มีวิตกจริตเป็นคนที่มีอารมณ์ซึมไม่ค่อยมีการระปรี้กับเรา ไม่กล้าตัดสินใจที่มีความสำคัญใดๆถ้ามีเรื่องอื่นที่จะเพิ่งเกิดขึ้นหรือเรื่องราวที่ต้องรับผิดชอบเกิดขึ้นมักจะชอบโยนกลองให้แก่บุคคลอื่นเป็นผู้รับผิดชอบเป็นเรื่องใหญ่ทั้งนี้เพื่อหากำลังใจที่ตัดสินใจแน่นอนไม่ได้สำหรับท่านที่มีโมหะจริโมหะแปลว่าความหลง บบท่านประเภทนี้ก็มีรมณ์คิดมากเหมือนกันคิดอยู่เสมอว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราโน่นเป็นของเราทุกสิ่งทุกอย่างไม่แต่ของเล็กของน้อยก็มีความหวงแหนเป็นปกติมีความหลงในทรัพย์สินความหลงในชีวิตคิดอยู่เสมอว่าตัวจะไม่ตาย เรามีความคิดอยู่เสมอว่าทรัพย์สินทั้งหลายของเราที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยากเราจะไม่ยอมแบ่งปันให้ใครแกกอบโกยไว้บำรุงความสุขไปตนแต่ผู้เดียวอารมณ์ทั้งสองราการนี้องค์สมเด็จพปะะสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นอารมณ์แห่งความฟุ่งสร้างของจิต คือจิตไม่มีการปรงไม่สามารถจะตัดสินใจไม่สามารถจะทำงานใดๆให้ลุล่วงไปได้โดยรวดเร็วแล้วก็มีความหวงมีความยึดเหนี่ยวอยู่เป็นปกติอารมณ์ก็มีความฟุ้งซ่านเฉพาะนักวิตกจริตก็คิดเยอะเสมอเกรงว่าความผิดเกรงความพลังล้งพลาดจะเกิดขึ้นไม่กล้าตัดสินใจ สำหรับท่านที่มีโมหะจริตนั้นก็หลงไม่รู้ความเป็นจริงไม่แสวงความหาความสุขในการเกื้อกูล <c oughs> ไม่แสวงหาความสุขในการละในการเสียสละการสงเคราะห์บุคคลอืน่นและก็หลงในชีวิตคิดว่าจะไปแก่คิดว่าจะไม่ป่วยคิดว่าจะไม่ตาย ถ้าความเร่าร้อนใจเกิดขึ้นเพิ่มไล่ความแก่ก็ดีความป่วยก็ดีความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจก็ดีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นจิตก็เป็นทุกข์หาความสุขไม่ได้เมื่อรมพคคลประเภทนี้มีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นในใจองค์สมเด็จพระจอมไตรพรมศาสดาจึงทรงแนะนำ ให้ใช้กรรมฐา,านที่มีความสำคัญมีอารมณ์ละเอียดและก็เป็นพื้นฐานใหญ่ในการทรงจิตให้เป็นสมาธิทางนี้พ่อะหร่ก็เราว่าต้องพยายามรักษารมณ์ที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับความคิดใดๆทั้งหมดองสมเด็จพระบรมสุคตสมประานให้กำหนดรูลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ไม่ต้องใช้คำภาวนาหรือการพิจรารณาใดๆทั้งหมดถ้าใช้คำภาวนาและการพิจารณาแล้วอารมณ์จิตก็จะชวนให้เกิดความฟุ้งซ่านมากขึ้นดังนั้นต้องระง,งับการพรมภาวนา,าและพิจรารณาใดๆให้สิ้น ไม่ใช้อารมณ์คิดให้คิดระว,วังอยู่อย่างเดียวคือลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกให้พยายามกำหนดรู้อยู่เป็นอันดับแรกและอันดับต่อไปเมื่อจิตใจเริ่มความมีความสมบายจิตใจคลายากอารมณ์ความคิดความฟุง้งซ่านก็กำหนดรู้ลมให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นนี่จะด้ของมหาสติปัฏฐานสูตร และการใช้เวลากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกอันนี้ตามที่เคยฝึกกันมาอาตมาเห็นว่าไม่ควรจะใช้เวลาให้มากเกินพอดีนี่คำว่าพอดีสำหรับแต่ล,ละบนรลบุคคลก็อาจจะไม่สม่ำเสมอกัน,นถ้าการควบคุมอารมณ์จิตไม่สามารถจะทรงอยู่ได้ตามความต้องการถ้าใช้เวลามากก็จะเกิดความกลุ้ม ควรจะใช้เวลาแต่เพียงเล็กน้อยเพราะว่าตามธรรมดาของจิตก็มีสภาพคิดฟุ้งซ่านอยู่ตลอดการอาการเช่นนี้ของจิตไม่ใช่เป็นมา,าเฉพาะในปัจจุบันเท่านั้นถ้าจะลอยถอยหลังไปไหลอสงไขยกับนับกันไแตเกิดมาในระยะตน้น ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายเป็นลำดับมาจิตก็คงทรงอยู่คุ้นเคยอยู่กับความผู้สร้างของจิตเป็นปกตินี่ถ้าหากว่าจะใช้เวลาในการบังคับจิตให้ทรงอยู่ในลมรูม้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก จยากจะเกณเวลาให้แน่นอนว่าต้องการเวลาสักครึ่งชงั่วโมงหนึ่งชงั่วโมงสองชองั่วโมงสามชั่วโมองอย่างนี้ก็ไม่สามารถจะทำได้เพราะว่าเป็นการบังคับจิตมากเกินไปเมื่อจิตมีสภาพท่องเที่ยวเหมือนกับคนที่มีอิสรภาพไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาของใครมาในการก่อน เคยเวอิสระจะไปไหนเมื่อไรก็ได้จะทํางานเมื่อไรก็ได้จะหยุดเมื่อไรก็ได้ทํามาแบบนี้เป็นอิสัยเป็นปกตินานแสนนานถ้าอยู่ๆก็จะมาบังคับบุคคลประเภทนี้ให้อยู่ในขอบเขตจะไปไหนอยู่ในเกณฑ์บังคับโดยฉับพันให้เขามีความพอใจด้วยความเต็มใจโดยที่มีอารมณ์ใจไม่กลุ่มย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้าถูกกักขังถูกบีบบังคับมากเพียงใดจิตใจก็จะเกิดอาการเส้ทศานมีความกลุ่มเป็นปกติความไม่สมบายกายไม่สมบายใจก็จะมาเกิดขึ้นข้อนี้มีประมาณชั้นใดในการควบคุมจิตที่แม่ฟมพงซ่านเดิมหน่ายตองการตัดสินใจไม่แน่นอนหาความมั่นคงคองจิตไม่ได้อย่างหนึ่ง และจิตท,ที่ประกอบไปด้วยความหลงคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราไปสมหมดโดยไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาก็จะมานั่งบังคับว่าจิตจงอยู่ในขอบเขตนี้ที่เราต้องการโดยใช้เวลาบังคับคือฝึกขัน้นแรกก็ใช้เวลานาน,านตั้งครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่ชั่วโมงแต่คืนทําอย่างนี้แทนที่จะได้ดีก็กลายเป็นคมมีอารมณ์พุ่งสัน เป็นการบีบบังคับใจเกินไปไม่ช้าก็จะเป็นโรคประสาทฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรม,มโลกนานนาทรงแนะนำการระงับอาการโูกสร้างของจิตด้วยนาปานุสติกรรมฐานโดยที่องค์สมเด็จพระพิทธิตรมานทรงแนะนำว่าลองบังคับจิตตัวก่อนโดยใช้เวลายาวสักนิดหนึ่ง อาจจะตั้งเวลาไว้สักครึ่งชงั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้ตามอัตยาศัยแต่ถ้าว่าจะบังคับเจะซื่อสัตว์เวลามากเกินไปให้ดูกำลังใจว่าสามารถจะมีความเข้มแข็งพอที่จะบังคับอารมณ์จิตให้รู้ลมให้ใจเท่าให้ใจออกได้ตามความต้องการหรือไม่ลองพิจธรรมไปพิจารณาไปการควบคุมจิตจะได้ในขณะไหน ถ้าว่าทําไปควบคุมจิตได้ในเวลาครึ่งชั่วโมงตามต้องการอย่างนี้ก็ชีอว่าคนนั้นเก่งมากต้องถือว่าเป็นคนที่มีความพื้นฐานเดิมมาดีมากถ้าจะพูดกันตามนักปฏิบัติเระกรรมาฐานก็สนแสดงว่ากดคนบุคคลนั้นไม่ในช่ก่อนได้ฌานสมาบัตมาก่อนแล้วณงค้นชาญสมาบัต,ขบตเข้ามาถึงจิต จึงสามารถควบคุมอารมณ์จิตได้ถึงครึ่งชงั่วโมงนี่เป็นเหตุผลเหตุผลที่พอจะยืนยันได้แต่ถ้าว่าถ้ากำลังของบุคคลน,นั้นไม่สามารถเคยทรงฌานมาในการก่อนหรือว่าทรงฌานมาในการก่อนแต่ส่วนกุศลอันนั้นยังไม่บรรดาลผลในปัจจุบัน ท่านผู้นั้นก็ไม่อาจจะสามารถทรงอารมณ์ให้รู้ลมหายใจเข้าาใ,ใจออกได้นานแม้แต่เพียงสิบนาทีถ้าทำเพียงได้แค่ได้นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ช้าเพียงเท่านี้จิตก็เกิดา <c oughs> อารมณ์ฟุ้งซ่านเมื่อลมอื่นจอนเข้ามาดีไม่ดีก็ลืมลมให้ใจเข้าหายใจออกไม่รับไม่ยอมรับรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกจิตไปจับอารมณ์อื่นเข้ามาแทนที่ คือหมายความว่าท่องเที่ยวไปส่วอารมณ์ต่างๆเนี่อการอย่างนี้จะมีกับนักปฏิบัติส่วนใหญ่ตามที่เห็นมาในการก่อนและในปัจจุบันมีสม่ำเสมอกันตลอดการตลอดสมัยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าใช้เวลามากเกินไปเกินกำลังของจิตใจที่สามารถจะควบคุมอารมณ์ให้คงที่ ถ้าความผู้ทราบมีมากอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนำให้ใช้เวลาแต่เพียงเลน,น้อยด้วยใช้เวลาไม่มากเกินไปตามในที่องค์พระองค์ทรงแนะนำไว้ในมหาวิสุทธิมรัตในเนินสือวิสุทธิมรัตที่เรียกกันว่าปะกรณ์วิเศษ อันเป็นหนังสือที่พระพุทธโคสาจารย์สมัยก่อนโน้นสมัยเมืองสุธรรมดีรจนาไว้ท่านผู้นี้ทราบข่าวว่าเป็นพระไทยใหญ่ไม่ใช่พระแขกรดจนาไว้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำถ้ารมจิตมีความฟุ้งซ่างจริงๆไม่สามารถจะบังคับในระยะยาวได้ ก็พยายามฝึกโดยใช้เวลาน้อยๆคือว่าให้นับหนึ่งให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่งขึ้นต้นหนึ่งแล้วก็ให้ใจเข้าใ,ใจออกขึ้นต้นหนึ่งแล้วก็ต่อมาจากอีกคู่หนึ่งเป็นสองแล้วขึ้นต้นหนึ่งสองสามขึ้นต้นหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ไปจนถึงสิบ ทดลองกำลังจิตว่าจิตจะทรงจนได้ชวรดะใดแน่แต่มีวิธีที่จะแก้ปฏิบัติกันรู้สึกว่าจะง่ายกว่านั้นสักนิดหนึ่งโดยใช้เวลาสั้นๆให้พยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกนับเป็นหนึ่งคือจะนับเป็นคู่บังคับจิตคิดว่าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกนี่ประมาณสิบโค่ คือหนงถึงสิบโดยตรงนับรดเดียวไม่ย้อนไปย้อนมาถ้าภายในระยะหนึ่งถึงสิบคู่นี้บังเอิญจิตจะคิดฟุ้งซ่านเป็นนอกขอบเขตที่ต้องการจากการกำหนดรูลมให้ใจเข้าออกก็จะต้องลงโทษจิตคือว่าไปพลาดจุดไหนจิตไปสัวรมอื่นขึ้นแลบออกไปไม่กำหนดรูลมให้ใจเข้าออกในใระยะไหนก็ตาม จะต้องทรมานจิตมาคิดตั้งต้นหนึ่งกันใหม่จนกว่าจะถึงสิบเมื่อขณะตั้งตน้นตั้งแต่หนึ่งถึงสิบจิตสามารถจะทรงอยู่ได้ตามความต้องการแต่ว่าในระยะแรกๆก็ร,รู้สึกว่าจะเป็นการทรมานจิตไม่น้อยเหมือนกันเพราะจิตเป็นม้าพยศเราจะมาบังคับให้อยู่ในขอบเขตระยะสั้นๆย่อมเป็นของลำบากแต่ถึงกระไรก็ดี ถ้านับหนึ่งถึงสิบได้ถ้าจิตมีความลำบากมากก็พักเสียหรือว่าไม่พยายามทำต่อไปปล่อยอารมณ์จิตให้คิดไปตามสมบายเพราะว่าการกักขังแกเกยเดี่ยวมาบังคับโคเข็นให้อยู่ในสถานที่เดียวในเวลานาน,านๆย่อมเกิดความลำบากก็ปล่อยอารมณ์ไม่คิดไปตามเรื่องตามราว ถ้าพอเมื่อรมจิตสบายเข้าก็เริ่มตั้งตนใหม่ว่าหนึ่งถึงสิบอีกถ้าความลำบากมากขึ้นก็ไม่ต้องทนเลิกไปเสียเป็นการเืื่ยจุนปล่อยให้จิตบังคับบางปล่อยตามอัตยาสัยบ้างถ้าทำแบบนี้บ่อยๆถ้าจะกำหนดเวลาอย่างง่าย สมมติว่านักปฏิบัติเป็นคนที่มีเวลามากในการทํางานวันทั้งวันไม่มีเวลาจะพักผ่อนก็ใช้เวลานอนไม่ต้องนั่งเรื่การปฏิบัติหรือการฝึกจิตองค์สมเด็จพระธรรมาสามิตรสอนตัดว่าจะนั่งก็ได้นอนก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้ไดสําหรับการนั่งคนหาทาง คืออานิสที่นั่งแบบสบายๆไม่จําจะต้องบังคับไปนั่งขัดสมาธิหรือนั่งขัดนั่งพับเพียบจะนั่งในท่าไหนก็ได้ถ้าร่างกายมันสบายท่าไหนก็นั่งท่านั้นอันนี้หมายถึงว่านริยะการฝึกระยะแรกระยะการฝึกระยะแรกไม่ควรจะทรมานหรือจะฝืนกายเกินไป พยายามรักษากำลังใจเป็นสำคัญต้องมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราฝึก,กจิตเราไม่ได้ฝึกกายกายจะสบายท่านไหนปล่อยไปท่านนั้นการฟังแบบนี้บางทีท่านผู้ฟังจะคิดว่านี่มันนั่งสอนให้คนขี้เกียดไม่มีระเบียบแต่อาตมาก็เห็นว่าเป็นผลดีสำหรับนักปฏิบัติ แม้แต่ผู้พูดเองท้าไมอาตมาเองก็เช่นเดียวกันระยะใหม่ๆระยะกลางกลางบางครั้งที่ร่างกายมีความไม่สมบูรณ์ไม่สามารถจะนั่งได้นานด้วยอำนาจของการนั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งพับเทียบก็ใช้อริยาบทที่มีความสมบายคือนั่งแบบเป็นสุข นั่งท่าไหนก็าตามถ้าร่างกายสบายก็ทําท่านั้นรักษากําลังใจเป็นสําคัญนี่มาว่ากันถึงชาวบ้านที่มีงานมากเรื่องวันทํางานเต็มวันเวลาพักผ่อนในยากบางทีกลางคืนก็แถมมีงานอีก <c oughs> ถ้ามีงานมากประเภทนี้ <c oughs> ก็ควรจะตั้งเวลาไว้สองจุดให้เป็นเวลาแน่นอน วเวลานอนก่อนจะหลับไม่ต้องนั่งก็ได้นอนให้สบายแะนอนท่าไหนก็เป็นไปตามอธัธยาศัยนอนให้สบายแล้วก็ำบังคับจิตว่าเราจะกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออกในดับแรกยังไม่ต้องรู้ยาวรู้สัน้นเอาแพงเพียงแค่รู้ลมเข้าลมออกเสียก่อนสิบครั้งเมื่อได้สิบครั้งก็เลิก ล่อารมณ์ไปจิตจะคิดยังไงหรือว,ว่าจะหลับไปก็ให้เป็นไปตามมัตยาใสไม่มบบีบังคับแล้วก็ตั้งใจว่าอย่างนั้นว่าถ้าตื่นจากนอนเมื่อไหรก็จะพยายามกําหนดรู้ลมไม่ใจใเข้าออกอีกสิครั้งก่อนจะลุกไปสู่ที่ทํางานถ้าพยายามทําอย่างนี้ได้ไม่นานเท่าที่เคยทดลองมาแล้ว ใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนจิตจะมีรมเรียบสามารถจะทรงสมาธิได้แนบสนิทไม่น้อยกว่าครึ่งชงั่วโมงบางรายก็เกินกว่านั้นนี่ที่ฝึกเป็นมาจริงๆตามนี้มีผลจริงๆนี้การฝึกการนับแบบนี้ได้วความจริงอันดับแรกรู้แต่ลมเข้าลมออก ถ้าพยายามฝึกอย่างนี้เสมอๆไม่เกินสิบวันจิตก็จะเริ่มมีสมาธิละเอียดขึ้นมีสติสมัมปชัญญะสมบูรณ์ขึ้น <c oughs> ก็สามารถจะรู้ลมให้ใจเข้าใจออกทั้งยาวทั้งสั้นได้ตามอธัธยาศัยและจิตใจก็จะเริ่มสบายความสุขในการในอารมณ์ของจิตจะมีมากขึ้นคำว่าบังคับจะไม่มีกับจิต เพราะว่าจิตมีอารมณ์สมัครใจรู้สึกว่ามีอารมณ์เป็นสุขความสุขจากอนาปานุสติกรรมฐานนี่มีมากว่าท่านผู้ใดสามารถส่งสมาธิจากอนาปานุสติกรรมฐานได้ท่านผู้นั้นจะมีความสุขกายและสุขใจมากเป็นที่สุดเพราะว่าพระกรรมฐานกองนี้เป็นกรรมฐานที่ระงับกายสังขาร ในเบระการหนึ่งก็เป็นกรรมฐา,านที่มีภาคพ,พื้นใหญ่จะเจริญนไปกรรมฐา,านบทใดกองใดก็ตามและจะเจริญวิปัสสนาญาณยยก็ตามต้องขึ้นต้นโดยนาปานุสติเสกก่อนถ้าไม่ขึ้นต้นโดยนาปาโนสติเสกก่อนจิตจะคุมได้ยากจะไปสมาธิยากกรรมฐา,านกองนั้นๆอาจจะไม่มีผล หรือว่าถ้าจะมีผลก็เต็มไปในการทุรักทุเลต้องปลุกปล้ำกันเป็นอย่างมากถ้าถ้าอนนาปานุสติเป็นพื้นฐานแรกเริ่มจับอนนาปานุสติก่อนจนจิตใจเป็นสุขมีอารมณ์เสบบายบจึงน้อมจิตก็ไปสู่กรรมาฐานที่ตามต้องการ หรือว่าจะพิาจารณากรรมาฐานกองใดกองหนึ่งในด้านสมถะภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาก็ได้ตามอัตฉริยะจะมีผลดีรวดเร็วอารมณ์จิตจะสบาย <c oughs> นี่ว่ากันตามพื้นฐานของมหาคติปฐานลสรถ้าใรใช้แบบเบาๆแบบนี้มีผลดีถ้าจะพูดตามในแบบของวิสุทธิมรร ที่พระพุทธโคสาจารย์ทรงรุจนาไว้ตามบทนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าต้องมีกำลังใจเข้มแข็งมากถ้ากำลังใจอ่อนแอก็รู้สึกว่าอาจจะทำไม่ได้เลยหรือจะทำได้ก็ต้องใช้กำลังบังคับกันมากแสดงว่าถ้ามีความฉลาดก็ไม่หนัก ถ้าไม่ฉลาดในการปฏิบัติก็รู้สึกว่าจะหนักมากก่อดูดีไม่ดีก็ลมเหลวต้องเลืิกกันไปตามตามกันตามแบบฉบับของพระพุทธโคสาจารย์ท่านบอกไว้ว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเท่าออกต้องกำหนดรู้ในจิตสามฐานคือให้จิตรู้กองลมสามฐาน เวลาให้ใจเข้าลมจะกระทบที่จมูกแล้วก็ระทบที่หน้าอกกระทบศูนย์เหนือนสเสดนิดหน่อยภายในไม่ใช่ภายนอกเวลาลมให้ใจออกถ้าคุยความรู้สึกว่าลมกระทบศูนย์เหนือนสดนกระทบหน้าอกถ้าเป็นคนมีริมที่ปากเชิดจะกระทบริมที่ปากบน ถ้าว่าเป็นคนมีริมพิ่ปากงุมก็จะมีความรู้สึกว่ากระทบที่จม,มูกท่านว่าการกำหนดจิตรู้ฐานรุ่มทั้งสามฐานจะเป็นกำลังให้จิตมีสมาธิมั่นคงถ้าว่าจิตจะเป็นฌานได้ง่ายแต่ถ้าว่าวิธีนี้นักปฏิบัติใหม่ๆก็ขอได้โปรดทราบ ว่าอยู่ๆก็จะมาแบกช่างไปอาบน้ำมันก็จะเป็นของหนักหรือว่าจะเอาไม้สีไปงัดไม้สรงก็ลำบากจะเอาดัมพราที่มีความแข็งมากมาเอาเข่าดันให้หักก็เห็นจะไม่ไม่สะดวกนักนักปฏิบัติที่มีความฉลาดจะต้องรู้หลบเป็นปีกลู้หลีกเป็นหาง ให้มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าช้าช้าได้ปล้าได้งามถ้าหากว่าหินก้อนใหญ่เราจะตีให้พังทีเดียวย่อมเป็นไปไม่ได้ต้องค่อยๆเลาะไปทีละน้อยๆจร,ริงจะสำเร็จผลข้อนี้มีประมาชั้นใดหอมบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติในนาปานุสติจมฐาน ต้องใช้ปัญญาพิจรารณาเหตุนั้นเปรียบเทียบกันไปที่พระพุทธโคโสาจารย์ท่านบอกว่าควรกำหนดรู้ลมสามฐานหายใจเข้ากระทบจม,มกูกกระทบอกกระทบศูน,นย์เหนือเสน่หหายใจออกกระทบระศูนย์เหนือสเสดีกระทบระอกกระทบริมที่ปากหรือจม,มกูก ถ้าอันดับแรกจูโจมทําแบบนี้แล้วก็สามารถจะทรงได้สักสองสามนาทีอันนี้รู้สึกว่าเก่งมากต้องขอชมเชยว่าท่านผู้นั้นเป็นคนเก่งเพราะสามีกําลังจิตเข้มแข็งแต่ส่วนใหญ่แล้วจะส่งได้ไม่เกินสองสามครั้งก็เกิดความกลุ่ม กลุ่มเพราะอะไรกลุ่มเพราะไม่สามารถจะรับการสัมผัสของลมหายใจเข้าออกได้ตามความต้องการถ้ามารับวามความสัมผัสตามความต้องการไม่ได้ความกลุ่มมันก็เกิดเหตุแห่งความกลุ่มนี้เป็นปัจจัยให้คนเลิกจเจริญพระกรรมฐานเสียไม่น้อย